สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับช่อง BananaDiy นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำรีวิวเครื่องตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องไขควงกระแทกไร้สายของยี่ห้อ DCA นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็จะเป็นมอเตอร์ brushless แล้วนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น ADPL 04-8 นะครับ ก็จะเป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ สำหรับความเร็วรอบมอเตอร์ของรุ่นนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 3,300 รอบต่อวินาที ถ้าหากเป็นเครื่องเปล่าหรือว่ายังไม่มีโหลดนะครับ ถ้าหากมีโหลดหรือว่าเอาไปใช้งานอยู่ที่ 4,000 รอบต่อวินาทีนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็ไม่มีฟังก์ชันอะไรมากนะครับ ด้านข้างก็จะมีแถบว่าแบตเตอรี่มาให้นะครับ ดูว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยเหลือมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะมีหลอดไฟ LED 1 ดวงนะครับ ในการทำงานในที่มืดนะครับ สำหรับแบตเตอรี่นะครับ ก็จะเป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ของ DCA เองนะครับ ไม่สามารถใช้กับรุ่นอื่นหรือว่ายี่ห้ออื่นได้นะครับ สำหรับโหมดการทำงานของรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 โหมดนะครับ ก็จะแทนด้วยหลอดไฟ LED 3 สีนะครับ ก็จะมีสีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีเขียวนะครับ ไฟสีน้ำเงินก็จะเป็นโหมดการทำงานที่ช้าที่สุดนะครับ ก็อยู่ที่ 1,600 รอบต่อวินาทีนะครับ โหมดที่ 2 ก็จะเป็นหลอดไฟ LED สีแดงนะครับ วิธีเปลี่ยนโหมดก็กดที่ปุ่มสีแดงด้านบนได้เลยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนโหมดให้นะครับ โหมดที่ 2 ก็จะเป็นโหมดการทำงานที่เร็วและก็แรงที่สุดของเครื่องนี้ อยู่ที่ 4,000 รอบต่อวินาทีนะครับ โหมดสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นโหมดที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นไฟ LED สีเขียวนะครับ ก็คือเอาโหมดที่ 1 กับโหมดที่2เนี่ยมารวมกันนะครับ ก็จะได้โหมดที่ 3 นั่นเองนะครับ การจับดอกของรุ่นนี้นะครับ ก็จะจับแบบออโต้นะครับ เราก็แค่ดึงปลอกสลักข้างนอกออกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ดอกเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวจับก็จะจับเองแบบอัตโนมัตินะครับ แค่นี้เราก็สามารถไปใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนการถอดดอกไขควงออกนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ดึงปลอกสลักข้างนอกออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงตัวดอกไขควงออกได้เลยนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็ให้มาครบพร้อมใช้งานนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ 2 ก้อนนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จแบตมาให้ 1 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่แถมนะครับ ก็คือจะเป็นตัวดอกไขควง 1 ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นที่เสียบกับตัวกระเป๋าหรือว่าเข็มขัด 1 ตัวนะครับ